สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Cookie Run Tower of Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีอัปเดตใหญ่มาค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ เมื่อกี้ระบบ screenshot ก็เหมือนจะเพิ่งมีเข้ามาแล้วก็เลยลองใช้ดูนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียด patch อื่นๆ ผมจะมีทำในคลิปถัดๆไปนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะพอคลำๆกันได้เนาะ เออจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ดูจะเป็นเนื้อหาใหม่เลย มันจะเป็นระบบอัปเกรดอุปกรณ์ครับที่มันมาแบบใหม่ไงแล้วถ้าเกิดใครเข้ามาลองแล้วรู้สึกว่ามันแปลกแล้วไม่กล้ากดอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวผมจะมาบอกกันนะครับอันนี้ผมทำของ Rockstar และได้ขยาย buff สองช่องนะฮะเออยากมากเลยนะ ที่จะได้ขนาดนี้เนาะอันนี้ก็คือใช้ระบบใหม่ก็คือแป๊บเดียวได้เลยนะฮะค่อนข้าง easy เลยอ่ะแต่ก่อนอื่นพูดกันถึงพื้นฐานกันก่อนนะครับก็คือเราก็จะใช้ใบธาตุต่างๆ หรือว่าใบปกติก็ได้ในการ re-op ให้เป็นไปตามที่เราต้องการอ่านี้จะยังคงเหมือนเดิมครับ จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็คืออันนี้จะเป็น point ถ้าพูดโดยสรุปเนี่ยมันก็คือระบบการันตีอีกแบบหนึ่งนั่นแหละครับ ที่มาการันตีในส่วนของศักยภาพ คือมันจะมี point ครับที่เราสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ ทุกครั้งที่เรา re-op เนาะแต่ละใบเนี่ยก็จะได้ point แตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคัมภีร์ธรรมดาจะได้หนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเป็นคัมภีร์เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเป็น สิบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคัมภีร์แดงเนี่ยจะเพิ่ม ห้าสิบ อ่าก็จะเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ ไอ้แต้มตรงนี้ครับ มันจะได้ยังไงใช่ไหมก็คือนี่ฮะเป็นระดับ ถ้าเกิดว่า point เอาถึง สามร้อย อ่าจะเริ่มเป็นระดับ สอง ครับ ระดับสองเนี่ยจะการันตีศักยภาพ uncommon ขึ้นไป หรือสีเขียวนั่นเองนะครับ อ่าระดับ สาม ก็คือต้องทำให้ได้ถึง หนึ่งพัน จะได้ rare ระดับสี่นะครับ สองพันห้าร้อย ได้ epic แล้วก็ระดับห้าครับระดับสุดท้าย เราจะสามารถกำหนดศักยภาพให้คงที่ได้หนึ่งแถวครับถือว่าค่อนข้างว้าวซ่ามากๆเลยเนาะ point ตรงนี้ครับจะแยกห่างจากกันในแต่ละอุปกรณ์ไปเลยนะครับ ก็คือเป็นชิ้นๆไปเลยนะ อย่างอันเนี้ยจะเป็นกระโปรง อันนี้ผมยกตัวอย่างมาทำให้ดูเนาะอ่ะกดไป อ่า ขยาย debuff ขยาย buff อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เออ มับก็คือในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ย่อยไปเรื่อยๆนั่นแหละเนาะเอาให้ได้ค่าที่เราต้องการอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดดวงดีได้ออฟดีมาเลย คุณก็อาจจะหยุดไปเลยก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าสุ่มไปยังไงออฟก็ยังไม่ดีเงี้ยอ่าจนถึง ห้าพัน point อ่าเราก็จะสามารถกำหนดศักยภาพที่ต้องการได้หนึ่งแถวนั่นเองนะครับอ่าอย่างก่อนหน้านี้คือผมทำของ Rockstar ไปเรียบร้อยแล้วก็คือเนี่ยเราเอาให้ดูนะฮะ คือในศักยภาพเนี่ยเรามีขยาย buff แดงหนึ่งอันเนาะ ก็สามารถกดให้มันไม่สุ่มได้ฮะ แล้วพอเรากดไปเนี่ยมันจะสุ่มอันที่สองอย่างเดียวเนาะ อาจจะลองทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันการันตี epic เว้ย แต่ว่าไอ้สีแดงเนี่ยมันการันตีระดับ epic ขึ้นไป ซึ่งมันก็เหมือนกันเลยฮะ ก็ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าสองอันนี้ก็คือจะไม่ต่างกันมากแล้วเนาะ เออ เพราะว่ามันก็ระดับ epic ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเออเขาเขียนข้างล่างเนาะว่าอัตราการสุ่มได้ทางเลือกระดับสูงจะเพิ่มขึ้นเว้ยอ่ะถ้างั้นถ้าเกิดว่าสมมติผมเอาแดงเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ super epic หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันนะครับอ่ะกดไปปุ๊บ เพิ่มฟื้นฟูอ่ะเออโคตรดีเลยนะ แต่ว่าแน่นอนว่าเราจะเอาขยาย buff นะครับ เอออะไรประมาณนั้นอันไหนๆจะทำแล้วผมขออนุญาตไปทำของใหม่เลยดีกว่านะครับเป็นตัวที่ผมว่าจะทำอยู่แล้วจะเป็นของ BlackBerry เนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับอ่ะก็คือมาถึงกดอัปเกรดแล้วก็มาที่ศักยภาพครับสำหรับการเพิ่ม point ตรงนี้นะครับอันเนี้ยจะเป็นของคนที่ re-op มาก่อนที่จะมาอัปเดต patch นี้เนาะเกมเขาชดเชยให้นั่นเองนะครับก็คือก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีระบบนี้ไงเออแล้วเราก็รีไปเรื่อยเลยอะไรเงี้ยนะครับเออเกมก็เก็บล็อกไว้แล้วก็ใครสุ่มเท่าไหร่เนี่ยก็จะกลายมาเป็นเหรียญ point ศักยภาพตรงเนี้ยเนาะส่วนตัวผมก็ได้มาประมาณเนี้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูกันนะครับอันดับแรกก็คือเนี่ยเราสามารถที่จะกดได้หมดเลยนะครับจนถึง ห้าพัน การเพิ่ม point ตรงเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับการที่เราไปรีออฟตรงนี้เลยแหละนะครับก็คือรีจนถึง ห้าพัน อ่ะแต่นี้ผมใช้แต้มของก่อนที่จะมีอัปเดต patch นะครับอ่ะเดี๋ยวลองมากดกันดูนะครับ ห้าพัน ป้าบ ปึ๊บอ่ะก็คือจะได้เลยการันตี epic นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถกดขยาย debuff ช่องนี้ได้อ่ะแต่พอเรากดขยาย debuff เนี่ยมันเป็นธาตุมืดใช่ไหมเพราะงั้นเราก็จะสามารถกดได้แค่ธาตุมืดนะครับอ่าก็คือเป็นหลักการของมันนะเนาะถ้าเกิดเอาออกครับแล้วก็ลองเคลื่อนดูอ่าเขาสามารถที่จะใช้ได้หมดเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราล็อกไปเนี่ยมันก็จะได้เฉพาะธาตุที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับอ่ะผมมีศักยภาพธาตุระดับสูงอยู่อ่ะเดี๋ยวเอาลองลองทำให้ดูแล้วกันว่าจะได้แบบ super epic ไหมนะครับสำหรับธาตุมืดนะอ่ะเดี๋ยวเราจะล็อกที่การขยาย debuff ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเอาธาตุมืดไปลองดูว่าจะได้ขยาย debuff ที่เยอะกว่านี้ไหมนะครับ อ่า ได้ขยาย buff นะครับทุเรศไม่เอาขอขยาย debuff เว้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอีกสามทีนะครับหมับจำนวนโล่โอ้เศร้าเลยแต่ว่าเนี่ยการรีแค่อันเดียวอะโอกาสมันจะเยอะกว่าการรีสองครั้งเนาะอันนี้แน่นอนนะครับ อ่าผมว่าอ่าไม่ได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูสีม่วงกันมาดูว่าจะได้ขยาย debuff ไหมนะครับไอ้ระบบเนี้ยมันจะดีกับตัวละครที่ต้องการแค่เฉพาะค่าเดียวอะครับอ่ะอย่างไอตัว support ทั้งหลายที่ต้องการขยาย buff ขยาย debuff อ่ะผมอธิบายยังไม่ทันจบเลยได้แล้วเนาะเออคือการรีแค่ออฟเดียวอะมันจะง่ายกว่าเดิมเยอะมากเนาะไอ้ระบบเนี้ยแทบจะการันตีค่าที่เราต้องการเลยเนาะเออถือว่าค่อนข้างเป็นระบบที่ดีมากๆเลยครับเอาอีกอย่าหยุดคือจะบอกนะฮะว่าไอ้ขยาย debuff สองอันเนี้ยคือกว่าจะได้มาอย่างยากเลยนะฮะก่อนหน้านี้อ่ะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะมันก็ต้องมีแต้มมาเนาะเออใช้ ห้าพัน เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับด้วยความรักเราให้ได้นะฮะ <laughs> อันนี้คือด้วยความรักนะฮะโอเคขยาย debuff ไปแต่ เก้าจุดห้า ถือว่าน้อยเนาะบางทีเราอาจจะรีค่าที่มันสูงขึ้นกว่านี้ก็ได้นะพอเรารีแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมอ่าเท่ากับว่าถ้าเกิดรอบหน้าเนี่ยเรากดขยาย debuff super epic นี้ไปอ่ะแล้วเรารีได้ super epic ที่แบบสูงกว่านี้แบบ สิบจุดห้า สิบเอ็ด อะไรเงี้ยมาอ่าไม่รู้ว่าตันที่เท่าไหร่เนาะเราก็สามารถไปเลือกล็อกข้างบนได้ครับแล้วก็รีข้างล่างให้มันค่าสูงกว่านี้อ่านั่นมันก็จะให้ความรักเยอะเกินไปหน่อยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ เออแต่ก็คือหลักการมันทำได้เนาะอ่ะแล้วก็คือกดขยาย debuff ไปนะฮะแล้วก็ธาตุมืดครับอ่าดูกันว่าจะได้ขยาย debuff ที่สูงกว่านี้ไหมเนาะอ่าเพิ่มฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะครับมาขยาย buff โอ้ห่วยแตกมากนะฮะอ่ากดไปอัตรา cri อ่าแต่มันก็จะคือการันตี epic ขึ้นไปอะครับเพราะงั้นก็คือโอกาสได้ก็จะง่ายขึ้นเนาะเพิ่มฟื้นฟูว่ากันไปนะครับค่าเสียหาย critical นะฮะ ขยาย debuff ได้แล้วนะฮะเออว่ะดีนะดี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 จัดจัดเลยนะครับมา <laughs> โอ้ยแบล็คเบอร์รี่ตูเท่าไหร่หรอเนี่ย อ่าแปดสิบห้านะครับโอ้ยอ่ะโดยสรุปนะครับมันก็คือระบบการันตีออฟอุปกรณ์เนาะเออจริงๆแล้วมันก็คือหนึ่งในระบบกาชาของเกมนั่นแหละนะครับว่าเราจะได้ค่าที่ต้องการไหมอะเออที่เห็นชัดสุดก็คงจะเป็นตัว support ที่ต้องการแค่ค่าค่าเดียวเนาะเออแต่ว่าตัว damage เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยเกมเขาก็จะให้เรารีไปเรื่อยๆอะเนาะเออไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ศักยภาพไหนก็เหมือนกันนะครับเออถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแค่ปั๊มแต้มนะฮะเราก็สามารถที่จะใช้คัมภีร์ศักยภาพธรรมดาได้เนาะอ่ะลองกดไปมันก็จะเพิ่มทีละหนึ่งนะครับเออแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องการเราก็ใช้เลือกอันขวาอันซ้ายได้เนาะเออเพราะว่ามันเป็นค่าเดิมนั่นเองนะครับ เออไอแต้มมันก็จะยังคงได้หนึ่งอยู่ดีเนาะเออก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากที่จะเปลืองไอ้คัมภีร์เก่าอ่ะอย่างแบบตัวนี้เป็นธาตุมืดใช่ไหมแต่คัมภีร์มืดเรามีน้อยแล้วอ่าเราก็ไปเลือกใช้คัมภีร์อื่นที่มีเยอะกว่าอย่างอาจจะเป็นคัมภีร์ศักยภาพธรรมดาก็ได้หรือจะเป็นคัมภีร์ธาตุอื่นก็ได้ครับก็คือกดไปเพื่อเพิ่มแต้มเนาะอ่าแต่ว่าเราก็เลือกด้านซ้ายอยู่ดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นคนละธาตุนั่นเองนะครับอ่าเราอาจจะกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงระดับที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นระดับสี่นะอาจจะการันตี epic ขึ้นไปอ่าเราค่อยเลือกเปลี่ยนมาเป็นไอ้คัมภีร์ศักยภาพธาตุมืดที่มันเหลืออยู่น้อยแล้วเออเราก็จะได้มีโอกาสได้ของที่ต้องการเยอะขึ้นนะเนาะ เออก็อยู่ที่การบริหารจัดการทรัพยากรใน ไอ ดี เลยนะไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะเพราะว่าทำยังไงเนี่ยมันก็จะมีค่าคล้ายๆกันก็คือเราก็จะเสียคัมภีร์ศักยภาพแล้วก็ได้ point ตามที่เกมเขาบอกมานั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับหากว่าใครมีข้อสงสัยยังไงนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ถามกันมาได้หรือว่าผมผิดพลาดตรงไหนนะครับก็ช่วยบอกกันหน่อยเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย